สวัสดีจ้ะ สวัสดีจากอเมริกาค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวจะพามาเฮ็ดกับข้าวอีสานบ้านเฮาเนาะ มื้อนี้สิมาตำเห็ดซุปเห็ดค่ะ เห็ดที่แหม่มเก็บได้เมื่อวานนี้ค่ะ แหม่มเอามานึ่ง นึ่งเสร็จแล้วแหม่มนึ่งเก็บไว้เนาะ เพราะว่าแหม่มบ่ได้เฮ็ดกินเลยเมื่อวานนะคะ เพราะว่าอิ่ม อิ่มจากกินแซนด์วิชมาจากข้างนอก ทีนี้แหม่มนึ่งเสร็จแล้วตอนเช้ามื้อนี้ค่ะ เดี๋ยวแหม่มสิเฮ็ดกับข้าว แหม่มเฮ็ดซุปเห็ด แหม่มก็นึ่งข้าวเหนียวไว้ แล้วก็เอาเห็ดที่เฮานึ่งค่ะ ไปย่างอีกรอบนึงค่ะ แหม่มไปย่างใส่กับ ย่างกับพริกกับกระเทียมแล้วก็กับหอม เดี๋ยวแหม่มให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้เพิ่งออกจากเตาอบมาค่ะ แหม่มอบ มันจะเป็นแบบใส่โหมด boil นะคะ BOIL เนี่ยค่ะ ก็ยังเป็นควันๆ อยู่เนาะ ก็จะเอามาใส่พริกก่อนค่ะ พริกที่แหม่มย่างไว้เนาะ พริกค่ะ กระเทียม หัวหอมค่ะ ที่แหม่มย่างนะคะ เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ โอเค แล้วก็ตำพริกกระเทียมนี่นะคะ หัวหอมใส่นำกันเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดค่ะ เดี๋ยวแหม่มหั่นเห็ดนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเห็ดมันชิ้นใหญ่เนาะ หั่นให้มันชิ้นเล็กๆ ค่ะ แหม่มน่าจะหั่นไว้ก่อนเนาะ <laughs> หั่นสดๆ ตอนนี้ล่ะ แหม่มใส่เห็ดประมาณสี่ห้าดอกนี่แหละค่ะ เพราะว่าเห็ดมันดอกใหญ่เนาะ เห็ดมันดอกใหญ่ก็เลยบ่ได้ใส่หลาย ขนาดว่าสี่ห้าดอกนี่ก็ยังหลายอยู่เด้อ ได้เห็ดมาแล้วค่ะ แหม่มก็หั่นแล้ว แหม่มก็สิใส่เลย โอ้ เต็มครก ซุปเห็ดเนาะ ตำเห็ด แหม่มจะตำแบบแห้งๆ นะคะ อยากกินแบบแห้งๆ ตำพอให้เห็ดกับพริกกระเทียมเฮาเข้ากันค่ะ เอาใส่เลย เหี่ยกะซ่างมัน เชื้อโรคตายแล้ว ต้องป้องครกไว้เนาะ เพราะว่ากันมันกระเด็น มันเต็มครกแฮง แหม่มหั่นชิ้นค่อนข้างใหญ่อะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เป็นชิ้นเป็นชิ้นเต็มเป็นคำเป็นคำได้เฮานำ เฮาได้กินนำ ขอโทษค่ะ เว้าติดๆขัดๆ แล้วเฮาก็ปรุงด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ที่เขาปรุงมาแล้วที่เฮาใส่ส้มตำนี่แหละ แต่บ่ค่อยมักปานใด แต่ว่าก็มันบ่มีเนาะ ก็ต้องใส่ตามนี้แหละค่ะ เพราะว่าน้ำปลาร้านี่มันค่อนข้างที่จะหวานนะคะ ที่เขาปรุงมา แต่ว่าเฮาก็แก้ขัดไปก่อน บางคนเพิ่นบ่กินปลาร้า เพิ่นบ่กินปลาร้าปลาแดก เพิ่นก็ใส่น้ำปลาเนาะ น้ำปลา เกลือ ผงชูรส อิหยังก็ว่าไป แต่มาว่าน้ำปลาแดก น้ำปลาร้าพวกเนี้ย เขาปรุงมาแล้ว เขาใส่เครื่องปรุงมาแล้ว ก็เลยเบิ่ง เดี๋ยวเฮาค่อยชิมแล้วค่อยเพิ่มเอาค่ะ เสร็จแล้วชิมก่อนค่ะ ว้าว แซ่บ แล้วก็เผ็ดได้ใจ เราใส่จักหน่อย เพราะว่าเวลากินกับข้าวมันสิได้บ่จืดครับ มันสิแบบพอดี ว้าว โอ้ แซ่บ มันก็จะมีแบบความเผ็ด แล้วมันก็มีกลิ่นหอมเห็ดนิดๆค่ะ เห็ดมันสิหอมเนาะ เวลาเฮาย่างน่ะ เห็ดป่าน่ะ ใส่หอมค่ะ ใส่ต้นหอม เฮ็ดแบบง่ายๆ บ่มีพิถีพิถัน พิธีรีตองหยังล่ะค่ะ อู้ แซ่บแซ่บ ว้าว ว้าว แซ่บอีหลีค่ะ โอ้ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะวันนี้เนาะ เดี๋ยวตักใส่จาน มื้อนี้มีผักอย่างเดียวคือผักชีค่ะ ว้าว คือแซ่บแท้ บ่ได้กินโดนแล้วเด้นี่ ซุปเห็ดแบบนี้นี่ เฮ็ดง่ายๆค่ะ เดี๋ยวแหม่มใส่เบิ่งหน้าตาที่มันสำเร็จออกมาแล้วเนาะ เสร็จออกมาแล้วเนาะ นี่ค่ะ ซุปเห็ด โอ้ แซ่บอีหลีค่ะ เดี๋ยวเราไปกินพร้อมกันนะคะเนาะ เดี๋ยวแหม่มสิไปกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนิดหนึ่ง ข้าวเหนียวไว้กำลังสิสุกพอดีเลยเนาะ เดี๋ยวไปกินพร้อมกันเลยจ้า มาค่ะ มากินกันเลยเนาะ ว่าตอนนี้แหม่มก็ได้ซุปเห็ดนี่ก็จะที่แหม่มเฮ็ดเมื่อกี้นี่แหละค่ะ แล้วก็ผักชีเนาะ แล้วมื้อนี้แหม่มก็มีข้าวเหนียว พอดีข้าวเหนียวดำ ข้าวก่ำนะคะ นึ่งไว้แต่มื้อวานนี่มันเหลือก็เลยอุ่นใส่กันนะคะ ก็เดี๋ยวสิแหม่มจะกิน กินไปนำกัน กินไปนำ คุยไปนำเนาะ ซิมกับข้าวเหนียวก่อน ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ แซ่บค่ะ หอม หอมเห็ด เห็ดมันสดใหม่ มันก็สิมีความหวานเฉพาะตัวเนาะ ขออนุญาตไปเอาน้ำก่อนเด้อค่ะ มาค่ะ มาต่อ ได้น้ำมาแล้ว เผ็ดนะคะ แต่แซ่บอีหลีค่ะ หวาน ครับ หลายผู้หลายคนเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะค่ะ เพิ่นก็คอมเมนต์มา หรือเพื่อนๆ ที่แหม่มโพสต์ตอนเฟซบุ๊ก เพิ่นก็เป็นห่วงว่า มั่นใจจั่งใดว่าเห็ดนี่กินได้ เบิ่งได้จั่งใด เบิ่งเป็นจั่งใด แหม่มบอกก่อนนะคะว่า มันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเนาะ มันเป็นหนึ่งเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ของแหม่มนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก่อนที่แหม่มจะออกไปเก็บเห็ด หรือสิกินเห็ดใด แหม่มก็เสิร์ชหาข้อมูลก่อนค่ะ เสิร์ชหาข้อมูลก่อน ว่าเห็ดอันใดกินได้ เห็ดอันใดกินบ่ได้นะคะ สำหรับคนที่อยู่อเมริกานะคะ ลองเสิร์ชเบิ่งว่าเห็ดที่กินได้ในบริเวณของตัวเองอยู่นะคะ เสิร์ชเป็นภาษาอังกฤษนะเนาะ แล้วก็ใส่รหัสของพื้นที่เจ้าของอยู่ รหัสไปรษณีย์นะคะ ซิปโค้ดนะคะ ว่า Wild mushroom edible near me หยังก็ว่าไปนะคะ แล้วก็ใส่รหัสไปรษณีย์ไป แล้วมันก็สิขึ้นมาเป็นรูปขึ้นมาให้เฮาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดแน่นะคะ แหม่มมั่นใจว่าทั่วอเมริกาหรือว่าทุกประเทศเนี่ยมีเห็ด มีเห็ดเบิดทุกประเทศค่ะ แล้วเห็ดก็จะมีลักษณะคล้ายๆ กัน เห็ดก็จะมีลักษณะคล้ายๆ กัน บ่แตกต่างกันหรอกค่ะ เพราะว่าเห็ดมันก็คือสปอร์ของเชื้อราอย่างหนึ่งเนาะ ของราอย่างหนึ่งก็มันก็ขึ้นตามสภาพค่ะ เห็ดตามป่าสน สนที่เป็นสนล้วนเลย ป่าสนล้วนเลยนี่ก็จะเป็นเห็ดพวกลักษณะของเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งมันก็จะมีหลายสีเนาะ ทั้งสีเหลือง สีน้ำตาล สีม่วงนะ การบริเวณที่แหม่มอยู่เนี่ย มันสิเป็นเห็ดเผิ้งสีม่วง เห็ดเผิ้งสีม่วงสิขึ้นอยู่ในป่าสนจริงๆ นะคะ แล้วก็สิมีเห็ดเผิ้งสีน้ำตาลเนี่ย จะขึ้นอยู่ในป่าที่เป็นป่าไม้ผสมนะคะ หมายถึงมีต้นไม้หลายชนิด ป่าเบญจพรรณนะเนาะ บ้านเฮาก็เอิ้นป่าเบญจพรรณหลายชนิด แต่ว่าถ้าเป็นป่าสนจริงๆ ของอยู่นี่นะคะ จะเป็นสี สีม่วงค่ะ เห็ดเป็นสีขาจะเป็นออกสีม่วงๆนะคะ ตัวท้องใต้ท้องของเห็ดก็จะเป็นสีม่วงๆนะคะ แต่ว่าเห็ดมันเผิ้งมันก็มีหลายชนิด เห็ดเผิ้งนี่สิเป็นยาเนาะ เห็ดเผิ้งนี่บ่ต้องห่วงเลย สรรพคุณของเขาเป็นยาตามโบราณนะคะ ตามตาแหม่มบอกเนาะ แม่ก็บอกมาต่ออีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เห็ดแดง เห็ดที่แหม่มเก็บปัจจุบันนี้มันก็เป็นเห็ดป่าในพันธุ์ผสม คือป่าที่เป็นหยังก็มีต้นไม้หลายๆชนิดค่ะ เห็ดพวกนี้จะเกิด เห็ดพวกนี้จะเกิด เห็ดแดง เห็ดกอ เห็ดหยังนะคะ จะเกิดหลายนะคะ แล้วก็สังเกต ถ้าสังเกตง่ายๆเนาะ สังเกตเบื้องต้นเลยเนี่ย เดี๋ยวแหม่มให้ข้อมูลเบื้องต้นไปเพื่อมีไผสังเกตว่ากินได้บ่ได้นะคะ สังเกตว่าเห็ดน่ะ มีฮอยลักษณะฮอยถูกหนอนกัดหรือแมงกัดหรือว่ากระรอกกัดบ่นะคะ ก็นั่นจะกินได้ คือสัตว์กินได้เนาะ แต่ว่าบ่แม่นว่าเห็ดทุกชนิดที่สัตว์กินได้เราจะกินได้นะคะ เพราะว่าบางชนิด สัตว์บางชนิดเขาก็มีการกำจัดสารพิษได้ด้วยตัวเองเนาะ แต่ว่าส่วนหลายนี่สิกินได้ค่ะ แต่ว่าบางชนิดเฮาก็ ถ้าเฮาบ่มั่นใจอย่าเก็บนะคะ แหม่มเตือนไว้ก่อนอย่าเก็บ เพราะว่าเห็ดจากพิษมันร้ายแรง ตอนนี้แหม่มกำลังหาข้อมูลอยู่ค่ะว่ากำลังเสิร์ชชิง กำลังหาข้อมูลแล้วรวบรวมข้อมูลให้นะคะ เดี๋ยวสิแหม่มสิเฮ็ดวิดีโอแล้วก็เฮ็ดเป็นภาพ เฮ็ดเป็นเปเปอร์เทื่อนึงเนาะ เพื่อจะให้คนที่อยู่ในอเมริกา หรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศได้ศึกษานะบริเวณเจ้าของน่ะ เห็ดอันใดกินได้นะคะ เพราะว่าเวลาเฮาอยู่เมืองไทยเนาะ เฮาก็กินเห็ด พอเวลาเฮากินเห็ดอยู่เมืองไทยเนาะ ส่วนหลายก็สิซื้อนะคะ เดี๋ยวนี้ส่วนหลายก็สิซื้อนำตลาดนะคะ เฮาก็สิ คนรุ่นใหม่ก็สิบ่ได้ออกไปเก็บเห็ดเท่าใดจั่งซี้นะคะ เก็บก็บ่ฮู้ ส่วนมากเฮาก็ซื้อมาจากตลาด ก็มั่นใจว่าแม่ค้าพ่อค้าที่เพิ่นเอามาขายน่ะเป็นเห็ดที่กินได้ เฮาก็เลยบ่ได้สังเกตนะคะว่าเป็นเห็ดชนิดใดจั่งซี้นะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวแหม่มกำลังรวบรวมข้อมูลค่ะว่าเห็ดอันใดแน่ เดี๋ยวเห็ดอันใดที่ราคาแพง เห็ดอันใดที่ราคาถูกเนาะ เมื่อวานนี้ก็ไปเจอเห็ดชนิดหนึ่งค่ะ เห็ดชนิดหนึ่งก็ราคาค่อนข้างแพง แต่รอเวลาเนาะ ก้อนใหญ่แฮงค่ะ เดี๋ยวรอเวลาถึงฤดูเก็บเกี่ยวมันซะก่อน เพราะว่าช่วงฤดูนี้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ หรือว่าแหม่มเสิร์ชชิงหาข้อมูล เขายังบ่แนะนำให้ไปเก็บ เพราะว่าใบไม้มันเพิ่งออกดอกใหม่ ออกใบใหม่ ต้องรอให้ใบไม้มันผลิ ให้ร่วงก่อนนะคะ ถึงจะไปเก็บสารอาหารมันค่อยหลายเนาะ ค่ะ ก็นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวถ้าจั่งใดผู้ใดสนใจในเรื่องเห็ดก็กดติดตามไว้เนาะ กดติดตามรอไว้เนาะ แล้วแหม่มกำลังรวบรวมอาจสิเสร็จเร็วๆนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดวิดีโอให้ฟังอีกเทื่อนึง ให้เบิ่งอีกเทื่อนึง กินคำใดก็แซ่บคำนั้น ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตกินก่อน บ๊ายบายค่ะ